พี่จะดูทางไลน์ไง
โอเคค่ะพี่ สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุวันนี้ก็จะเป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม วันนี้ก็คือมีนัด นัด นัดรับเนาะนัดรับลูกหมูของพี่นิวสกลนคร จะเป็นลูกหมูไซส์ใหญ่พิเศษ ชุดนี้จะเป็นอายุ สี่สิบ กับ ห้าสิบ วันเนาะเป็นลูกหมูสองคอกออกมาร่วมกันอ่ะชุดใหญ่ ก็จะเป็นห้าสิบมืออ่ะห้าสิบมือจะมีแปดตัว ส่วนไซส์เล็ก เจ็ดตัวเนาะเจ็ดตัวก็ว่าไม่ไซส์เล็กดอกอายุสี่สิบมือละ น้ำหนักโดยประมาณกับไซส์ใหญ่ก็จะประมาณเอ่อสิบสามกิโลเนาะส่วนไซส์เล็กก็ประมาณแปดกิโลโดยประมาณถามว่าแม่กุ้งคิดราคาแบบใดอ่ะสำหรับลูกหมูชุดนี้ก็จะเป็นลูกค้าลูกค้าเดิมเนาะที่เพิ่นเอานำเฮามาตลอดเป็นราคาลูกหมูนะขนาดนั้นแล้วก็บวกกับราคาอาหารต่อลูกเนาะกินไปสี่หาลูกเฮาก็บวกไปชุดนี้ก็กินอยู่ประมาณสี่ถึงห้าลูกเนาะสี่ถึงห้าลูกโดยประมาณยานมถึงสามสิบห้าวันเนาะของแม่กุ้งอยู่ที่ตัวละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะตอนนี้คิวก็คือยาวเลยสำหรับผู้ใดที่ ทักเข้ามาสอบถามก็ขอโทษขออภัยคิวก็คือลงไว้สำหรับลูกค้าส่วนมากจะเป็นลูกค้าเดิมเนาะลูกค้าเดิมที่เพิ่นเอาลูกหมูนำเฮาไปทุกเดือนทุกเดือนแล้วเพิ่นก็ จองไว้ต่อเนื่อง แต่ว่าช่วงนี้ก็เหมือนกับคลิปที่แล้วแล้วมาเนาะ อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม สำหรับลูกหมูตกใจราคาของแม่กุ้ง ก็คือบ่หมานบ่หมาน แม่พันธุ์สี่ตัวเนาะแม่พันธุ์สี่ตัวที่คลอดไป ติดติดกันกะรวมๆกันแล้วก็บ่ถึงสามสิบเนาะอยู่ตัวเนาะอยู่ตัวถ้าเกิดเอามาจะเลียใส่กันในหมูสี่แม่ก็ อยู่ตัวหรืออาจจะได้นิดหน่อยเนาะอาจจะได้นิดหน่อยบ่ถึงกับว่าได้หลายอ่ะอันนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะมันก็อยู่ที่ อ่า จังหวะยังอยู่ที่จังหวะการเลี้ยงหมูว่าแม่นว่าเขาจะได้ได้ได้เลยอันนี้เป็นไปไม่ได้เนาะ ก็ต้องมีได้มีเสียบางเทื่อก็ อ่าต่างๆเนาะ อุปสรรคมีไว้นี่ละเนาะท้าทาย สำหรับการเลี้ยงหมูอ่ะมื้อนี้แม่กุ้งก็เอาบรรยากาศ การย้ายหมูเนาะการย้ายหมูสิบห้าตัว ของ ชุดนี้เนาะส่วนชุดต่อไปจะเป็นของ ลูกค้าทางบ้านหนองลาดก็ อ่า จะเป็นลูกหมูที่ยี่สิบสองตัวเนาะยี่สิบสองตัวแต่ยัง ยังกินนมแม่อยู่ต่อมีกำหนดนัดรับก็คือจะเป็นวันที่แปดอ่าวันที่แปด เดือนหน้าเนาะเดือนมิถุนายนเพราะว่า ลูกหมูเพิ่นสมบูรณ์เนาะเพิ่นสมบูรณ์แล้วก็ เพิ่นได้ลูกหน่อย อ่ะลูกหมูสามแม่ กะแม่กุ้งให้เลี้ยงแม่ละเจ็ดแปดตัวอ่าแม่ละเจ็ดแปดตัวเนาะส่วนล่าสุดก็คือ ลูกหมูโทนที่อ่าลูกหมูตกใจราคา อี พี สามเพิ่นก็ได้ลูกหมูตัวเดียว สำหรับอันนั้นก็บ่ได้ให้ไผเนาะเพราะว่า อ่ามันได้ตัวเดียว ลูกค้าที่เพิ่น ลงคิวไว้เพิ่นกะมันได้ตัวเดียวกะ กะสละไปเนาะเพราะว่า มันก็บ่ได้สุดวิสัยอีหลีจังใดก็ขอโทษขออภัยสำหรับลูกค้าที่ เอ่อจองเนาะเสียเวลาสละเวลาในการจอง บางคนก็ว่า โบราณเนาะโบราณเพิ่นว่าบ่ให้จองก่อน ก็แม่นเนาะแม่นอยู่แม่นความเพิ่นอยู่ แต่ว่าแม่กุ้งนั่น ที่เฮ็ดแบบนี้ก็คือลงคิวไว้เนาะลงลงคิวไว้ บ่ได้กำหนดว่าต้องมัดจำต้องอีหยังก็คือลงคิวไว้ล่ะ แต่ว่าถามว่าจองก็คือจองอ่ะจองแม่นี้นี่นี่ก็สิลงอ่า หมายตาไว้ว่าเออ ของลูกค้าผู้นี้เป็นแม่พันธุ์ตัวนี้อ่ะแต่ว่าถามว่ามัดจำว่าอันนี้ก็คือบ่ได้มัดจำเนาะจนกว่าหมูจะคลอดอ่ะถ้าเกิดหมูคลอดออก เฮาก็ ติดต่อกลับแล้วก็จะบอกว่าราคาหมูณขนาดนั้นตัวละเท่าไหร่ อ่ะแล้วถึงจะได้มัดจำเนาะบ่แม่นว่า จะวางมัดจำเลยอันนี้บ่แม่นเนาะเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้เห็นลูกหมู ว่า ได้จักตัวจะจังใดอีหยังเนาะ ขอให้ลูกหมูสมบูรณ์แข็งแรงถึงจะเรียกมัดจำเนาะอันนี้ก็คือวิธีการ จอง ลูกหมูของแม่กุ้งแม่กุ้งจะลงคิวไว้ให้ แต่ว่าถามว่า ช่วงนี้ได้อยู่บ่แม่กุ้งตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ตอนนี้ก็คือคิวจองยาวมากเนาะ ยาวถึง แม่สาวที่เป็นสัตว์รอบแรกรอบที่สองก็ คาดการณ์ว่าจะผสมก็มีลูกค้าลั่น คิวเอาไว้แล้วเนาะอันนี้ก็ ต้องขอโทษขออภัยสำหรับลูกค้าใหม่ที่สนใจลูกหมูของแม่กุ้งอ่ะ คลิปนี้ก็ นี่แหละเนาะ <laughs> เอาบรรยากาศนี่แหละการเคลื่อนย้ายลูกหมูแล้วก็มาพูดคุยในเรื่องเอ่อ การ จองหมูกับ ลูกหมูที่มีนัดส่งรอบต่อไปก็คือของบ้านหนองลาดเนาะวันที่แปด คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุเรื่องหมูๆ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า